สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณสอง พรรคก้าวไกลจัดการประชุมสมาชิกสัมพันธ์และผู้สนับสนุนพรรคแลกเปลี่ยนพูดคุยนโยบายการทำงานระดับท้องถิ่นในจังหวัดมุกดาหาร โดยนายชัยธวัชตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลพร้อมด้วยสสพรรคก้าวไกลและคณะทำงานด้านต่างๆร่วมวงแลกเปลี่ยนกับสมาชิกและผู้สนับสนุนที่เข้าร่วม ช่วงหนึ่งของการพูดคุยผู้เข้าร่วมรายหนึ่งสอบถามกับหัวหน้าพรรคก้าวไกลถึงกระแสข่าวว่าจะมีการยุบพรรคก้าวไกลนายชัยธวัชตอบคำถามนี้ระบุว่าตนไม่อยากให้ทุกคนเครียดและกังวลแน่นอนว่าเราต้องช่วยกันปกป้องพรรคอย่างเต็มที่แต่ต้องพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น แม้หลายคนอาจมีความเครียดและกังวลแต่ตนอยากให้ทุกคนมองย้อนไปเพียงห้าปีของอนาคตใหม่ก้าวไกลเราสร้างความเปลี่ยนแปลงมาไกลมากแล้วทำลายความเชื่อที่ว่าการเมืองแบบก้าวไกลไม่มีทางชนะได้ลงไปโดยสิ้นเชิง ฉะนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอย่ากังวลสิ่งที่เราเผชิญหน้าอยู่นั้นเป็นเพราะเราสำเร็จมากเกินไปและเร็วเกินไปสำหรับพวกเขาเราไม่ได้ทำอะไรผิด ถ้าเราไปถามอาจารย์นิติศาสตร์ทั่วประเทศให้อ่านคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญแล้วทุกคนเกาหัวหมดไม่รู้จะสอนหนังสืออย่างไรแล้ว เอาหลักกฎหมายมาจับอธิบายไม่ได้ นายชัยธวัชบอกว่าวันนี้เราต้องเผชิญคมหอกคมดาบแน่นอนว่าหลายคนเหนื่อยเครียดกดดันแต่ขอให้ดีใจเพราะมันหมายความว่าเราต้องทำอะไรบางอย่างที่มีความสำคัญมากๆมีนัยสำคัญจนกระทั่งเขาไม่อยากจะปล่อยเราไว้ถ้าเราทำงานไปแล้วห้าปีไม่มีใครโจมตีเราเลยตนคิดว่าล้มเหลวเพราะนั่นหมายความว่าเราไม่ได้เข้าไปเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ทำอะไรที่สะกิดผิวเขาเลยจนเขารู้สึกว่ามีเราอยู่ก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่เพราะเราทำให้เขารู้สึกว่ามันไม่เหมือนเดิมการเมืองไทยและสังคมไทยกำลังเปลี่ยนไปอย่างมากและรวดเร็วจนไปกระทบกับโครงสร้างอำนาจแบบเดิมที่เขาอยากรักษาไว้เขาถึงต้องจัดการเราทุกวิถีทาง ต้องใช้องค์กรอิสระและกฎหมายทุกรูปแบบเพื่อหยุดยั้งการเปลี่ยนแปลงและรักษาพื้นที่ทางการเมืองแบบเก่าของกลุ่มอำนาจแบบเก่าเอาไว้ให้มากที่สุดไม่ให้ถูกรุกและทำลายหรือถูกคุกคามโดยพลังทางการเมืองแบบใหม่ ความคิดแบบใหม่ของประชาชนที่ตื่นตัวขึ้นแล้วความเชื่อทางการเมืองแบบใหม่ที่ก้าวกระโดดจนไม่มีใครเชื่อว่ามันจะเป็นไปได้ นายชัยธวัชบอกว่าการเมืองแบบเก่าทั้งหมดไม่ว่าจะขัดแย้งกันเองมานานแค่ไหนจึงมองพรรคก้าวไกลเป็นภัยคุกคามที่ต้องจัดการให้ได้แต่ตนเชื่อว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับพรรคก้าวไกลอีกฝ่ายก็กังวลใจอยู่ว่าจะหยุดเราได้จริงหรือเปล่าเพราะสิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่ใช่แค่ผู้บริหารพรรคแค่ สองถึงสาม คน วันนี้การเติบโตของพรรคก้าวไกลไม่ได้เกิดขึ้นเพราะพิธาหรือชัยธวัชแต่เกิดเพราะทุกคนและมันจะเติบโตขึ้นไปอีกวันนี้มีคนเลือกเรา สิบสี่ ล้านคนแต่ยังมีคนอีกจำนวนมากที่ชอบเราและอยากเลือกเราแต่ไม่เคยคิดเลือกเรามาก่อนแต่วันนี้ตัดสินใจเด็ดขาดแล้วว่าครั้งหน้าจะเลือกเราไม่รู้อีกกี่ล้านคน แน่นอนเราต้องเจอหอกดาบขวากหนามเต็มไปหมด มันเกิดขึ้นเพราะเราสร้างความเปลี่ยนแปลงอย่างสำคัญและมันไปคุกคามการเมืองแบบเก่าทั้งหมดที่ไม่อยากเปลี่ยนแปลงแต่มองไปข้างหน้าเรามีแต่ทิศทางความเปลี่ยนแปลงที่ไม่สามารถหยุดยั้งได้อีกแล้วไม่ว่าเขาจะทำอะไรกับพรรคก้าวไกลขอให้เรามุ่งมั่นเดินหน้าช่วยกันสร้างการเมืองแบบนี้ให้ลงหลักปักฐานมากยิ่งขึ้นขอให้ช่วยกันทำพรรคการเมืองนั้นให้เป็นพรรคการเมืองที่ประชาชนอยากเห็นให้ได้และเติบโตไปด้วยกัน